Digital Marketing กับ Performance Marketing ต่างกันยังไง Digital Marketing นะครับ มันก็คือการทำการตลาดแบบภาพใหญ่บนโลกออนไลน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำ เอส อี โอ การทำคอนเทนต์ การทำ Facebook Content หรือว่าการทำ Email Marketing นั่นเอง แต่ Performance Marketing นะครับเขาจะเป็นการทำการตลาดที่สามารถวัดผลได้นั่นเองครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ การ track conversion จากยอดขาย ยอดคนกดดาวน์โหลด หรือว่ายอดสั่งซื้อครับ Performance Marketing จึงเป็นเหมือนส่วนย่อยของ Digital Marketing นะครับ โดยจะเน้นผลลัพธ์แบบวัดผลได้ด้วยตัวเลขนะครับ และที่สำคัญเนี่ยยังเกี่ยวข้องกับการใช้เงินเพื่อให้ได้ผลลัพธ์นั้นมาด้วยครับ ตัวอย่างกิจกรรม Performance Marketing ที่เรามักพบเห็นนะครับ หนึ่ง. การทำ Google Ad ก็คือการจ่ายเงินโฆษณาเนี่ยเพื่อให้เว็บไซต์ของเราไปปรากฏบน Google นั่นเองครับ สอง. การยิงโฆษณา Facebook Ad ก็คือการที่เราจ่ายเงินให้กับ Facebook นะครับเพื่อให้โฆษณาของเราไปปรากฏอยู่ใน Facebook นั่นเองครับ สาม. การทำ Affiliate Marketing ใครที่ช่วยหาคนมาเยี่ยมบ้านได้ ก็จะได้ส่วนแบ่งไปนั่นเองครับ อย่างยกตัวอย่าง ANGA MASTERY เองนะครับเราก็เป็นคอร์สเรียนสาย Performance Marketing เราก็มีการทำการตลาดแบบ Performance Marketing นะครับ อย่างยอดขายหรือว่ายอดสั่งซื้อเนี่ยทางเราก็สามารถ track ในหลังบ้านได้หมดเลยนะครับ